อันนี้เป็นสเต็ก ribeye เนาะ
Ribeye ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียของยายแก้วกินไม่หมด <laughs> เป็นอะไรเป็นสุกประมาณไหนนะ สุก
อันนี้เป็น medium well ค่ะ
medium well ยังไม่ well done เนาะก็จะเนื้อก็จะประมาณ มันหอมแดงนิดๆ อูมามิ
<laughs> อันนี้เหรอ
ก็ลำอยู่นะ
ตามราคาก็ได้อยู่
หลังที่จากกินปลาร้าประจอมอยู่ที่บ้านนอกมา พักใหญ่ๆมีโอกาสได้กินเนื้อ
โอ้ยดึง
เป็นบุญกระเพาะเหลือเกิน <laughs> ใช้ได้ใช้ได้
ได้ พ่อตาวันนี้อาหารเป็นไงบ้างชอบแซลมอนไหม ชอบแซลมอนไหม
อืม
ได้พอได้
ยายชอบไหม
มีก้าง
เออไม่กลาง
ก้างหมูนอก
กลางมานะกลางมานะ
เยอะจะแบบเอาก้างเลย
โอ้ยดูเขากิน
สมราคาอยู่ครับ นี่แหละ บ้านนอกเข้าป่า บ้านนอกเข้ากรุง
ไม่ เขามีการดมเนื้อก่อนนะ
มันช่างแตกต่างกับปลาร้าที่บ้านเหลือเกิน